สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหม่องสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ ทักทายสบายดียามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้กะพิกัดกะอยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ พบกันเป็นประจำครับที่โคกหนองนา หลังจากที่บ่ได้ทักทายพี่น้องไปสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าพายุครับ พายุลมแรง ฝนมาฟ้าปืดเมิดครับพี่น้องพุ้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมาครับ มืดมาเลยทีเดียวครับพี่น้อง คาดว่าทางอำเภอเซกาหรือว่าอำเภอบ้านแพง คงจะตกแล้วครับ เพราะว่ามืดมาแต่ทางพุ้นครับ สกลนครวันนี้อากาศปิดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บรรยากาศครึ้มครับพี่น้องยามแลง เดี๋ยวช่างโรจน์สิมีหยังมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนั่น เชิญติดตามรับชมกันเลยครับ โอ้ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว อ้าโถลมนะครับ คาดว่าจะมาถึงที่นี่เร็วๆนี้ โอ้ ทางคำตากล้ามันตกแล้วเนาะ
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> 30 นาทีนะ
เร่งความเร็วครับพี่น้องครับ ต้องปิดหลังคาก่อน
ทางคำตากล้า ทางอำเภอเซกาครับ ทางพุ้น โอ้ มืดทะมึนมาเลยนะครับ เป็นสายมาเลยพุ้นนะ มาทางนี้ครับ โอ้ บ่าวนิพนธ์กำลังทำการหย่าหลังคาครับพี่น้อง
อันนี้เป็นงานหลังคาโดยเฉพาะว่าซั่น
โอ้
งานเกี่ยวกับหลังคาเนี่ยดีที่สุด ที่
ที่
นวัตกรรม เทคโนโลยีสมัยนี้มีว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นว่าหั่น
เพิ่นว่าเด้
โอ้
บ่แม่นสปอนเซอร์เฮาเด้นี่แต่ว่าเพิ่นว่าจังซั่น
<laughs>
ติดยี่ห้อไว้แน่เอา
โอ้เพิ่นน่ะ
สิว่าเป็นสปอนเซอร์ให้มันคือเทปกาวกันน้ำ
เพิ่นน่ะ โอ้
ตามขอบตามอิหยัง
โอ้
แต่ว่าก็ราคาสูงเอาเรื่อง
แม่นบ่
นะครับ390 บาท
ป้าโถม่วนนี่หั่น
ได้3 เมตร
โอ้
มันเป็นบ่แม่นซิลิโคนนะครับ ไอ้มันบ่แม่นไหน บ่แม่นยางบักต่อยเด้คืออันแผ่น คือแผ่นตัวนี้แผ่นทางเครื่องเขานี่
เออ อ๋อ
ยางบักต่อย อันนี้มันน่าจะเป็นเนื้อ
โอ้
น่าจะคล้ายๆไอ้ อย่างก็ที่เป็นหลอดนะ
ซิลิโคน
ซิลิโคนนะ
โอ้
นี่
เป็นเนื้อซิลิโคนเนาะโอ้ โอ้
โอ้ใส่แผ่นนี้เลยเนาะ
เหนียวหนึบ
แผ่นแล้วนะ
เหนียวหนึบเลยแล้วเนาะ
ลดไปปะ ลดไปคุณปะ
ต้นไปใส่
เอาพอดีมาเลยนะ
เอ๊ะพอดีนี่ละ
เอาไปสีแล้วเนาะ
แม่น
โอ้เหนียวดีตัวนี้
เหนียวบ่
ตอนนี้เขาต้องแข่งกับเวลาครับ
<laughs>
ไอ้ที่มันก็ขึ้นมาเฮ็ดใช่ปะ แต่เพราะว่าฝนมานะครับจึงได้เฮ็ดครับ
ฝนมาจังคือพอเนาะ
มาจากคุณพ่อ
โอ้ตกคู่มือครับช่วงนี้ เมื่อวานนี่กับมาอย่างแห้งคือกัน เมื่อนี้ก็สิมาอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเอานี่ตามหล่องบ่วะ ตึงเลย
<coughs>
ใส่ตึงแล้ววะ ก็ซิลิโคนเนี่ย
แม่นบ่ สิบ่ตามร่องบ่นี่เพิ่น
ตามหล่องปะ
จังสิยืดหยุ่น
เหลียวลง เหลียวลงไป
นี่ก็ใส่เฉพาะลบเด้อพี่น้องเด้อ ลบที่แผ่นหลังคามาจอดกันกับผนังครับ ตะกี้ก็ว่าสิใส่ตะดนแหละครับพี่น้อง แต่ว่าอยากการอยากงานแนวอื่นอยู่ครับบ่าวนิพนธ์ก็ได้
แดดร้อนพร้อมแล้วยังเว้น ยามเว้นนี่ขึ้นมานี่บ่ได้เลยครับร้อนแห้ง
<laughs>
แดดแบบเมืองไทยนี่โอ้
สุดยอดเลยเนาะ
เขาต้องกรีดเอา
บ่ อ๋อ
มันหย่อนบ่ได้ไหม
โอ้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  จัง
จังไดจังไดมันก็บ่ลงน้ำเนาะ
แม่น
น้ำมันบ่มีวันไหลไปจังซี่นะ
เออ จังคัตเตอร์ปาดเอาเนาะ
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
อืม
โอ้ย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 
ลงบัก
ลงอยู่
โอ้ ได้การ
ลงน้ำหนักแค่
ดึงไปอีก เออ
มันบ่กระจายเนาะ
แม่น
กระจายน้ำหนัก
มาแล้วมีคนเอ้ย พุ้นน่ะ
พอ 30 นาทีตัวนี้ คราวเดียวตัวนี้ ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้พายุ
390 บาทเนาะ โอ้
390 บาทครับ แม่นบ่วะ
โอ้ มาหมดเลย
บ่ฮอด 10 นาที
เออเนาะ
โอ้ เร็วขนาดเลย ลมแฮงมากครับ
แฮงขนาดเลย
ลมเลย ตอนนี้เรียบร้อย
โอ้
ลงมาละ บอกเขาเท่าไหร่ ยา ยาสุดนี่
เออ แม่นบ่ มันมาแล้วพี่ จังซี่ล่ะ จังซี่เลย
แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้ว
เออ โอ้ เนาะ
นี่แหละเขาว่าปลูกป่ามั่วดิน
เออ
มันเอาแฮง มันอั้นแฮงละ
แม่น
มันลง เริ่มลง เริ่ม
เออ
เริ่มได้ปลดปล่อยแล้ว เริ่มอันนี้แล้ว อั้นแฮง
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ